ปัญหาน้ำท่วมที่เชียงรายมาดามเห็นเป็นน้ำป่าไหลโถมเข้ามา ไหลแรงแล้วก็เร็วมาก จนชาวบ้านตั้งตัวเก็บของหนีน้ำไม่ทัน พอน้ำแห้งก็เห็นว่ามีโคลนพอกสูง ด้วยภูมิประเทศทางเหนือของเรา และเหนือขึ้นไปอีกก็เป็นภูเขาสลับซับซ้อนมีความสูงชัน ฝนที่ตกลงมาเยอะๆจากภูเขาทางเหนือ ก็ไหลลงมายังพื้นที่ที่ต่ำกว่า และพูดถึงการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกก็มีส่วนสำคัญ จะสังเกตว่าใต้เปลือกโลกของเรามีความร้อนและมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอด ดังนั้นการขยับตัวของเปลือกโลกก็มีการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย จนพวกเราที่อาศัยอยู่ไม่ได้รู้สึกตัวด้วยซ้ำ การเคลื่อนตัวเหล่านี้ก็มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแผ่นดิน แผ่นดินบางส่วนยกตัวสูงขึ้น แผ่นดินบางส่วนก็อาจจะทรุดลงไป การขยับตัวพวกนี้ทำให้เกิดการสไลด์ของผิวดิน ที่แต่เดิมเราอาจเข้าใจว่าการสไลด์ของดินเกิดจากการอุ้มน้ำของดิน หรือการตัดต้นไม้ทำลายป่าแต่เพียงเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติทั้งในเรื่องของปริมาณน้ำฝน การละลายของธารน้ำแข็งทางเหนือ เรื่องของการขยับตัวของเปลือกโลก เราควบคุมมันได้ไหมล่ะ เราก็ควบคุมมันไม่ได้ใช่ไหม แต่หากเราคือผู้อาศัย อยู่ใต้ฟ้าต้องไม่กลัวฝน อยู่บนแผ่นดินต้องไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เราถูกสอนกันมานานเรื่องของการปลูกป่า แต่ไม่ได้บอกให้คนรู้ความจริงของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ และที่สำคัญคือเทคโนโลยีการจัดการน้ำของประเทศที่อยู่ทางเหนือของเรา หากเราต้องการอยู่กับธรรมชาติด้วยความสงบสุข ก็ควรหาเส้นทางให้ธรรมชาติ คือน้ำได้ไหลผ่าน อย่าขวางทางเขา ถ้าบ้านเรือนเราขวางทางน้ำอยู่ น้ำก็ท่วมบ้านเรือน ถ้าจะให้ย้ายบ้านเรือน ประชาชนก็เดือดร้อน ทางออกที่ดีคือหาทางให้น้ำไหลผ่านจะดีกว่า ดังนั้นทางน้ำจึงจำเป็นและเป็นเรื่องที่เร่งด่วน ทางน้ำตามธรรมชาติเราใช้มานาน มันก็ตื้นเขิน ทางน้ำที่แคบลง เราก็ควรหาวิธีทำยังไง ให้ทางน้ำเดิมนั้นลึกขึ้นแล้วก็กว้างขึ้น ทำคันกั้นน้ำทำตลิ่งให้แข็งแรง ก็จะรับน้ำได้ดีกว่า แล้วหากทางน้ำตามธรรมชาติไม่พอให้น้ำผ่าน เราก็ต้องทำทางด้วยฝีมือมนุษย์ หาทางให้น้ำระบายออกโดยไม่ผ่านบ้านเรือนชาวบ้าน มากกว่าการโทษฟ้าโทษฝน หรือโทษคนดอยถางป่า คือการลงมือทำ ถ้าเราสามัคคีและมีความพยายาม เราก็ได้รับพรอย่างแน่นอน อย่างคำพูดของซุนกวนที่บอกว่า แม้วันนี้เราดูเหมือนจะอับจนหมดหนทาง แต่หากเราแข็งขันและพยายาม ก็จะมีคนมาช่วยเรานั่นเองค่ะ